สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สิ่งที่ผมเป็นห่วงนะในคนยุคสมัยนี้ก็คือว่านะการที่ปฏิบัติไปนะยังไม่รู้ความจริงนะในกฎสัจจะความจริงซึ่งมีหนึ่งเดียว ซึ่งผมทำมาหลายคลิปนะครับว่ากฎสัจจะความจริงที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ย นะเนื่องจากว่าเป็นกฎสัจจะความจริงแปลว่า แม้พระเจ้าไม่ตรัสรู้กฎนี้ก็มีอยู่แล้ว นะแม้พระเจ้าปรินิพพานไปแล้วกฎสัจจะความจริงนี้ก็มีอยู่ตลอดอนันตกาลเพียงแต่ว่า คนไม่รู้ นะเพราะว่าอวิชชาปกปิดเอาไว้ทำให้ จิตใจนะครับของมนุษย์ในการสมัยที่ไม่มีพุทธศาสนาเนี่ยไม่สามารถจะไปรู้กฎสัจจะความจริงนี้ได้นั่นเอง ถ้าผมจะเปรียบเทียบนะครับก็คือจะบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยมีความเป็นวิทยาศาสตร์ เพราะว่ากฎสัจจะความจริงทางวิทยาศาสตร์จำนวนมากนะครับนะก็เพิ่งมาค้นพบไม่กี่ร้อยปีมานี้นะครับอย่างเช่นกฎแรงโน้มถ่วงที่ผมพูดได้ฟังเนี่ย จริงๆแล้วมันมีคู่กับโลกมาตั้งแต่ 5,000 ปีที่แล้ว 50,000 ปีที่แล้ว 500,000 ปีที่แล้วด้วยซ้ำไป เมื่อกำเนิดโลกแล้วก็ระบบสุริยะจักรวาลนะทำให้วัตถุสิ่งของเนี่ยถูกแรงดึงดูดนะครับอย่างวัตถุชิ้นนี้ถูกแรงดึงดูดก็ตกลงสู่โลก เมื่อ 500,000 ปีที่แล้ว 50,000 ปีที่แล้ว 5,000 ปีที่แล้วก่อนพระเจ้าตรัสรู้ได้ซ้ำไปนะสิ่งนี้ก็มีอยู่แล้วเนี่ย กฎนี้ นะไม่ได้ถูกค้นพบนะผู้คนสมัยเมื่อ 5,000 ปีก่อนก็ไม่รู้นะถึงกฎนี้ นะเพราะว่าเมื่อ 5,000 ปีก่อนตามข้อมูลหลักฐานใช่ไหมยังอยู่ในยุคหินอยู่เลย นะยุคที่เรียกว่ายังไม่เจริญก้าวหน้าวิทยาศาสตร์ยังไม่เจริญก้าวหน้า มันกฎสัจจะความจริงเนี่ยนะครับก็คือกฎแรงโน้มถ่วงเนี่ยเพิ่งถูกค้นพบนะโดย เซอร์ไอแซคนิวตันนะในช่วงประมาณ200 ปีนะ300 ปีที่ผ่านมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเซอร์ไอแซคนิวตันค้นพบว่าเนี่ยวัตถุ จะหล่นลงสู่พื้นโลกเสมอด้วยแรงดึงดูดระหว่างมวล และเป็นไปตามความสัมพันธ์ที่เรียกว่าซิกมา F คือผลรวมของแรงรับของวัตถุนี้นะ จะเท่ากับผลคูณของมวลมันกับความเร่งโน้มถ่วงโลกเพราะฉะนั้นเมื่อผมปล่อยมือจากวัตถุนี้ แรงรับของวัตถุนี้คืออะไรครับก็คือน้ำหนักของตัวมันเองก็เท่ากับผลคูณของมวลมันกับความเร่งโน้มถ่วงโลกนั้นเมื่อผมปล่อยวัตถุนี้วัตถุนี้ก็จะตกลงสู่พื้นโลกด้วยความเร่งคงที่นะครับ มีค่าประมาณ 9.81 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเพราะฉะนั้นพวกที่เรียนวิทยาศาสตร์นะเรียนพวกฟิสิกส์มาเข้าใจดีนะซึ่งสมัยนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากแล้วทุกคนเข้าใจตรงกันว่านี่คือกฎ มันกฎนี้เป็นสัจจะความจริงมีหนึ่งเดียว ใครจะไปพูดได้ไหมว่าซิกมา F เท่ากับ mv คือผลรวมของแรงรับนะเท่ากับมวลคูณกับความเร็ว หรือว่าซิกมา F เท่ากับ ms นะผลรวมของแรงรับเท่ากับมวลคูณกับระยะทาง ซึ่งมันผิดหมดเลย คนที่เข้าใจกฎสัจจะความจริงนี้ก็จะรู้สูตรนะครับว่ามันคือซิกมา F เท่ากับ ma ซึ่ง a ในเท่านี้คือ g ความเร่งโน้มถ่วงโลกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกฎสัจจะความจริง ซึ่งเมื่อคนรู้แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ทำไมปล่อยวัตถุแล้วทำไมผมไม่อ้อนวอนเทพเทวดา ไม่อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยแสดงอภินิหารปฏิหารให้วัตถุนี้ลอยขึ้นโปรดลอยขึ้นเถอะ นะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์วัตถุนี้ลอยขึ้นเถอะ ทำไมมันถึงไม่ลอยขึ้น มันยังตกลงสู่พื้นโลก ด้วยความเร่งโน้มถ่วงคงที่ 9.81 เมตร นะ 9.81 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ซึ่งกฎนี้คือซิกมา F เท่ากับ ma A ในที่นี้คือ G ความเร่งโน้มถ่วงโลก เพราะฉะนั้นกฎนี้ 500,000 ปีที่แล้วนะครับ 50,000 ปีที่แล้ว 5,000 ปีที่แล้วเซอร์ไอแซคนิวตันยังไม่เกิดขึ้นมา มีใครค้นพบกฎนี้ไหมครับ ไม่มี แต่กฎนี้มีคู่โลกมานานแสนนาน แอปเปิลหล่นใส่หัว คนก็ไม่คิดก็เก็บมากิน ถูกไหมฮะ ไอ้นู่นไอ้นี่หล่นใส่นะก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นธรรมดาของมัน เช่นเดียวกันครับ เมื่อมนุษย์พบเจอความทุกข์เนี่ย มนุษย์มองว่าความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา นะ เดี๋ยวทุกข์ได้ เดี๋ยวเสียใจ เดี๋ยวก็ ร้องไห้ เดี๋ยวก็หัวเราะ ก็วนเวียนอยู่งี้ แต่พุทธเจ้าเนี่ย นะมีความเป็นวิทยาศาสตร์พุทธเจ้ามองว่าความทุกข์นี่น่าจะมีเหตุ นะ เหตุนี้มันเกิดจากอะไร แล้วความดับทุกข์มีไหม แล้วเหตุแห่งความดับทุกข์มีไหม เนื่องจากพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ช่างสังเกตนะ พระองค์ก็ทดลองปฏิบัติต่างๆนานาเห็นไหม เพราะฉะนั้นพุทธเจ้ามีความเป็นนักวิทยาศาสตร์ พระองค์ก็ใช้จิตใจพระองค์เนี่ยเป็นสถานที่ทดลอง นะ ทดลองเพื่อพิสูจน์ นะว่าความทุกข์มันมีเหตุมาจากอะไร และความดับทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นได้ไหม แล้วมีเหตุจากอะไร นะจนสุดท้ายพระองค์เนี่ยค้นพบนั่นเอง เพราะฉะนั้นการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าด้วยพระองค์เองจึงเป็นการค้นพบ กฎสัจจะของความจริง แต่ไม่ใช่ทางรูปธรรมเหมือนกฎแรงโน้มถ่วงนะ ไอ้ที่ปรากฏเห็นอย่างนี้นะ ไอ้นี้มันยังเห็นง่ายเห็นด้วยตานะ แล้วก็ไปเขียนสูตรฟอร์มูล่าคณิตศาสตร์ขึ้นมา ซิกมา F MA แต่สิ่งพระเจ้าตรัสรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียด เป็นสิ่งที่เกิดดับเร็วนะ เป็นสิ่งที่เห็นได้ยากรู้ได้ยาก ทำให้สิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ยทรงคุณค่ามากนะ พระองค์จึงกล่าวไว้ว่าศาสนาของพระองค์เนี่ยนะครับเป็นศาสนาเดียวนะที่สอนในเรื่องของ อริยมรรคมีองค์8ประการคือสูตรนั่นเองอริยมรรคมีองค์8ถามว่าทำไมถึงมีองค์8ไม่เป็นองค์5ไม่เป็นองค์6ไม่เป็นองค์10ไม่เป็นองค์15ล่ะทำไมต้องอริยมรรคมีองค์8ประการเพราะสิ่งพระเจ้าตรัสรู้เป็นกฎสัจจะความจริงซึ่งมีหนึ่งเดียว มันผู้ที่รู้ในอริยสัจสี่เพราะอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยนะครับ ปรากฏผล นะครับก็คือละประหารกิเลสสังโยชน์เนี่ยนะทำให้เห็นอริยสัจธรรมเนี่ย เพราะฉะนั้นอริยบุคคลนะผู้รู้เห็นอริยสัจธรรมเนี่ยนะจึงมีเฉพาะในพุทธศาสนา นะซึ่งแสดงถึงเรื่องอริยมรรคมีองค์8ประการ นี้ไว้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องระมัดระวัง เพราะสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นกฎสัจจะความจริงซึ่งกฎสัจจะความจริงแปลว่ามีหนึ่งเดียวนะเพราะฉะนั้นใครที่อ้างว่ารู้อริยสัจธรรมนะอธิบายถึงเรื่องของการบรรลุธรรมนะแต่ปรากฏว่าอธิบายไม่ถูกต้องตามกฎสัจจะความจริงนี้นะอย่างเช่นไปอธิบายว่านะการบรรลุเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยนะคือสัทธานุสารีธรรมานุสารีเนี่ย ละประหารกิเลสสังโยชน์นะครับเพียงแค่ข้อเดียวคือสักกายทิฏฐินะเราค่อยไปละประหารกิเลสสังโยชน์อีก2ข้อคือศีลปปรามาสและวิจิกิจฉาเนี่ยนะครับในโสดาปัตติผลเนี่ยซึ่งไม่ตรงกับกฎสัจจะความจริงกฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรมก็คือว่านะครับโสดาปัตติมรรคบุคคลเนี่ยเป็นอริยมรรคสมังคีบุคคลนะครับคืออริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็น1ใน1ขณะจิตแล้ว นะทำการละประหารกิเลสสังโยชน์3ประการพร้อมกันนะครับคือสักกายทิฏฐิศีลปรามาสและวิจิกิจฉาแล้วตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตทันทีเลยนะครับเป็นพระโสดาบันมันโสดาปัตติมรรคบุคคลและโสดาปัตติผลบุคคลเนี่ยเกิดติดต่อกันเลยนะครับไม่ได้เกิดเว้นวรรคนะตามที่สำนักที่ไปกล่าวตู่พุทธพจน์วจนะนะแล้วก็ไปกล่าว ว่าพระเถระนะหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเนี่ยสอนธรรมะไม่ถูกต้องนะอย่าไปฟังคำสาวกเหล่านี้นะให้ฟังเฉพาะคำตถาคต แต่กลับกลายเป็นว่าตนเองแปลความตีความพุทธพจน์วจนะผิดไปจากกฎสัจจะความจริงตามที่ผมเล่านะ ไปตีความการบรรลุธรรมนะการได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลโสดาปัตติผลบุคคลผิดพลาดคลาดเคลื่อนไป สิ่งนี้เป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าซึ่งมีโทษอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังไปกล่าวร้ายนะเรียกว่าใส่ความพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์เป็นพระอรหันต์นะอย่างเช่นนะบอกว่าคำบริกรรมพุทโธผิดนะ พระเถระหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อเหล่านี้สอนผิดนะไม่ได้อยู่ในพุทธพจน์วจนะนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่ออะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นการใส่ร้ายใส่ความพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์ เป็นการทำอริยุปวาทนะครับต้องระมัดระวังอันตรายนะเพราะฉะนั้นผมถึงเตือนกันในคลิปนี้นะครับว่าระวังการทำอริยุปวาทนะครับการกล่าวร้ายใส่ความพระอริยะเนี่ยห้ามมรรคผลนิพพาน เพียบเลยนะครับถ้าเกิดคนที่ไปเชื่อตามเราไม่เคยเห็นนะกฎสัจจะความจริงไม่รู้กฎสัจจะความจริงนี้นะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะกฎสัจจะความจริงนี้นะมันคล้ายๆกฎทางวิทยาศาสตร์ อย่างผมปล่อยวัตถุนี่เห็นไหมมันก็หล่นใส่พื้นอย่างเงี้ย อันนี้คือกฎที่เรารู้อยู่แล้วถึงความสัมพันธ์นะ ว่ามันคือซิกมา F เท่า ma เราจะไปบอกว่าซิกมา F เท่า mv มวลคูณความเร็วก็ผิดซิกมา F เท่ากับ ms มวลคูณกับระยะทางก็ผิดเพราะกฎสัจจะความจริงมีหนึ่งเดียวเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมมรรค4ผล4นิพพาน1เนี่ยมีหนึ่งเดียวนะเพราะฉะนั้นการอธิบายเรื่องของปรากฏการณ์การบรรลุธรรมที่เราเห็นธรรมเนี่ย ถูกต้องครบถ้วนไปแล้วครับในพระสุตตันตปิฎกที่พระเจ้าแสดงไว้นะในการกล่าวถึงพระอริยบุคคลนะครับว่าเป็นผู้ที่มีอริยจิตเป็นผู้ที่เป็นอริยมรรคสมังคีซึ่งสอดคล้องตรงกับในพระอภิธรรมในเรื่องของโลกุตระจิต8แล้วก็สอดคล้องตรงกับในอรรถกถาที่พูดถึงเรื่องว่าการบรรลุธรรมเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าโสรถญาณหรือญาณ16นะจึงจะเป็นการรับประกันนะว่าเรานะไปเห็นเรื่องของอริยสัจธรรม โลกุตรธรรมของแท้ของจริงเขาแล้วไม่เช่นนั้นนะครับเรานำพุทธพจน์พจนะเนี่ยมาแปลความตีความตามอัตโนมัติตนเองปรากฏว่าเป็นการกล่าวตู่ พระพุทธเจ้าแล้วแถมนะครับยังไปใส่ร้ายใส่ความพระเถระผู้เป็นพระอริยสงฆ์สาวกนะอย่างไปกล่าวว่าพุทโธสอนผิดนะครับหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อนี่เชื่อไม่ได้นะเชื่อคำตถาคตนะครับเป็นการทำอริยุปวาทเข้าไปอีกนะซ้ำหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นคนที่ทำแบบนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันห้ามมรรคผลนิพพานนะครับแล้วก็การที่เผยแผ่สิ่งผิดๆไปอย่างเงี้ยในวงกว้างนะก็เลยทำให้โอ้คนเนี่ยแทนที่จะได้โอกาสนะจากการที่มาเกิดในพุทธศาสนา แล้วก็เจริญสติปัฏฐาน4ภาวนานะแล้วก็เกิดนะมรรคผลจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นหลงทางไปแล้วก็ไปก่อบาปกรรมนะซึ่งการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าเป็นการก่อบาปกรรมแบบนึงแถมซ้ำร้ายไปทำอริยุปวาทนะทำบาปกรรมซ้ำเข้าอีกนะไอ้วิบากเนี้ยจะส่งผลปิดกั้นทางมรรคผลนิพพานนะทำให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้ซึ่งมีเยอะนะไม่สามารถเข้าถึงกฎสัจจะความจริงในอริยสัจธรรมได้ไม่สามารถรู้เห็นมรรคผลนิพพานของจริงได้นะก็มัวแต่ลูบๆคำๆนะก็ไล่ตะครุบเงาคือความคิดเห็นตัวเองนะซึ่งมันไม่ใช่ของจริงนะก็ใช้วิธีการคิดคิดนึกนึกเดาๆเอาผมนึกได้กลุ่มบุคคลนี้ว่าโสดานะไม่ใช่โสดาบันนะเพราะว่าโสดาบันจะต้องเห็นกฎสัจจะความจริงเหมือนกันหนึ่งเดียวกันก็คือปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีนะอริยมรรคมีองค์8ประการรวมเป็น1ใน1ขณะจิตต้องเห็นโสดาปัตติมรรคจิตเห็นโสดาปัตติผลจิตต้องเห็นโสรถญาณญาณ16นะครับจึงจะเรียกว่ารู้เห็นของจริงนะไม่ใช่ว่ากล่าวเองแปลความเองนำพุทธพจน์นะมาแอบอ้างแล้วก็กล่าวตู่พระพุทธเจ้านะใส่ความนะภริยะนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ